กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 7 ในช่วงวันที่ 4-5 พฤษภาคมนี้ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนในช่วงวันที่ 6-7 พฤษภาคม จะมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายพื้นที่โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย นายเอกวรัญญูอมรปานโฆษกของกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักการโยธาได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงขอให้ระงับการก่อสร้างบ่อพักและท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินร่วมกับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงบริเวณเกาะกลางถนนปากซอยลาดพร้าว 49 พื้นที่เขตวังทองหลางจากการตรวจสอบพบว่าบ่อพักในโครงการดังกล่าวยังไม่มีการปิดฝาท่อให้ถูกต้องตามมาตรฐานจำนวนหลายจุดจึงให้ตรวจสอบและปิดฝาบ่อในโครงการดังกล่าวให้เรียบร้อยถูกต้องตามมาตรฐานภายใน 3 วันพร้อมทั้งขอให้การไฟฟ้านครหลวงติดต่อประสานญาติผู้เสียชีวิตเพื่อเยียวยาค่าเสียหายเนื่องจากการปฏิบัติงานไม่เป็นไปตามคู่มือก่อสร้างงานสาธารณูปโภคและเงื่อนไขในหนังสืออนุญาตหากไม่ดำเนินการกรุงเทพมหานครจะขอระงับการพิจารณาอนุญาตงานรายถัดไปของการไฟฟ้านครหลวงที่ยื่นขออนุญาตในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยให้แจ้งผลการดำเนินงานให้สำนักการโยธาทราบต่อไป